กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกสคริปต์ของ map Grow a Garden เนาะก็คือเป็นของค่าย Speak Hub นะครับ ก็จะมีแบบฟังก์ชันเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะมารีวิววันนี้ แล้วก็มีเมนูปรับธีมนะก็คือแบบโหเยอะมากเลย เดี๋ยวผมขอปรับเป็น dark แล้วกัน อ่ะ แล้วก็มาเรามาปรับเป็นภาษาไทยกันดีกว่า เลื่อนหาภาษาไทยก่อน อืม อ๋อนี่ไงเจอละ โอเค แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะ มันก็จะเซตให้อย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะเซตให้ บางคำเนี่ยมันอาจจะแปลแปลไม่ถูกแล้ว <laughs> คือมันแปลเหมือนแปลมั่ว เหมือนใช้ Google Chrome แปลอะไรเงี้ย มันอาจจะบางคำอาจจะไม่ตรงกัน แต่ว่าผมแนะนำเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน คือสคริปต์เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันแลกเปลี่ยน หรือว่าแบบให้ของเครดอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็จะมีฟังก์ชันไข่กับอัตโนมัติ แล้วก็มีแสงพระจันทร์นะ ก็คือเป็นระบบเกมที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่เนาะ ก็คือเป็น เอ่อ moon สีเลือดใช่ปะเออ ใช่ moon สีเลือด ก็คือเป็นอัปเดตตัวใหม่เลย คือเราสามารถปลูกผักอัตโนมัติ แล้วก็รดน้ำให้มันแบบเจริญเติบโตได้เลย แล้วก็เก็บผลอัตโนมัติ อ่า ปลูกพืชทุกเม็ดทุกต้น <laughs> ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีระบบขายของในคลังของเรานะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะขายของราคาสูงหรือว่าราคาต่ำ มันก็จะสามารถขายได้ ฟังก์ชันเนี่ย มันก็รองรับทั้งคอม แล้วก็มือถือ รองรับทุกตัวรันเลยก็ว่าได้สำหรับใครที่ เอ่อสำหรับใครที่อยากลองใช้ดูก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ ตัวรันเอาไว้ให้นะ โอเคครับผม แค่นี้ครับ